เรียกเสียงว้าวแล้วก็รอยยิ้มจากแฟนๆไปแบบเต็มๆนะคะเมื่อน้องเนยขวัญใจมหาชนแท็กทีมกับโพโคจังนะคะตัวแทนความอบอุ่นจาก MamyPoko ปรากฏตัวในแคมเปญใหม่ล่าสุด สุดละมุนหัวใจนะคะกับ MamyPoko X Butterbear พร้อมเปิดตัวซิงเกิลพิเศษนะคะรักเพื่อนไม่มีซึมเปื้อน เพลงแทนใจที่ถ่ายทอดมิตรภาพใสๆของเพื่อนรักตัวจิ๋วนะคะไปเมื่อวันที่ 11 มิถุนายนที่ผ่านมา โดยมีคุณทาดาชินาคาอินะคะผู้บริหารระดับสูงจากยูนิชามคอร์ปอเรชั่นประเทศญี่ปุ่น และกรรมการผู้จัดการบริษัทยูนิชามประเทศไทยจำกัด พร้อมด้วยครอบครัวคนดังนะคะของพ่อบีมและก็แม่ออย ที่ได้ควงคู่ลูกแฝดนะคะน้องไอวาและน้องอัญญา รวมไปถึงพี่ทีน้องผีเข้าร่วมงาน นอกจากนั้นภายในงานนะคะยังได้มีการเปิดตัวคอลเลกชันสุดน่ารัก MamyPoko Super Premium Organic X Butterbear ผ้าอ้อมคุณภาพระดับซูเปอร์พรีเมียมนะคะที่ออกแบบมาเพื่อดูแลผิวบอบบางของลูกน้อยอย่างอ่อนโยน รวมทั้งเซอร์ไพรส์วันเกิดล่วงหน้าให้น้องหมีเนยภายในงานนี้อีกด้วยนั่นเองค่ะ
かわいい。
น่ารัก
うん、僕実は今日初めて会ったんですけど、ちょっとかわいい。
ครับ
เพิ่งเคยเจอน้องเนยค่ะ แต่ว่ารู้สึกว่าน่ารักมากๆเลยค่ะ
うん、仲良くなれるかなと思って。
คิดว่าน่าจะเป็นเพื่อนสนิทกับโพโคจังได้ค่ะ
マミーポコってタイで実は25年になるんですね。で、その間ずっと今ナンバーワンなんです。これからも一生懸命タイのお父さんとお母さんのため、それと赤ちゃんのために頑張りますんで、これからもよろしくお願いします。ขอบคุณมากครับ。
ค่ะ MamyPoko นะคะ ก็อยู่กับคนไทยมา 25 ปีแล้วนะคะ หลังจากนี้ก็จะ support คุณพ่อคุณแม่ในไทยต่อไปเรื่อยๆนะคะ ก็อยากฝากผลิตภัณฑ์ MamyPoko ด้วยนะคะ
น้องเนยดาราสาวค่ะวันนี้เป็นยังไงบ้างที่มาร่วมงานกับ MamyPoko ค่ะ นี่ สนุกมากวันนี้ได้เต้นด้วย enjoy มากพี่ๆทุกคนก็มาให้กำลังใจ
เออ
ใช่ไหมคะ
เออเอาดีๆนะ
ดีใจได้เจอโปโกะตัวใหญ่กว่าน้องเนย
เออ
วันนี้น้องเนยคือ slim ไปเลย ผอม เอวเท่าไหร่คะวันนี้25 เมตรเหรอลูก
สดชื่นสดชื่น
25 นิ้ว25 นิ้ว
อ่ะต้อง
ปิ้งเลย
อ๋อ
25 นิ้ว25 นิ้วอ่ะแล้ววันนี้ก็คือไปเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยใช่ไหมคะชอบอะไรในตัวของ MamyPoko คะน้องเนย
ยืดหยุ่น
ผ้าอ้อมก็คือยืดหยุ่นใส่ง่ายมีไซส์น้องเนยด้วยใช่ไหม
แล้ววันนี้เราใส่มาไหม ไม่ได้ใส่
ไม่ได้ใส่มาแต่ไปกินน้องเนยได้ชิ้นเดียวบนโลก
เออ
นะเห็นแล้วเป็นยังไงบ้างคะ ว้าว
การตาเนาะ
พี่ดีใจกว่าน้องเนยอีกนะ
นั่นโอ้ อลังการเลยเมื่อกี้ต้องรีบเก็บกลับบ้าน อยู่ในกระเป๋าแล้ว
ตัวในกระเป๋าแล้ว
เก็บไปเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าจริงๆก็คือโดยเฉพาะรุ่นกับอนุญาตแปลน้องเนยนิดนึงนะคะ
ได้เลยค่ะ
น้องเนยบอกว่านุ่มมากๆเลย โดยเฉพาะรุ่นซูเปอร์พรีเมียมออร์แกนิก
ใช่ไหมรุ่นนี้ใช่ไหม
ใช่ไหมรุ่นนี้ใช่ไหม
ใช่
นี่แหละนะคะ แต่ว่าน้องเนยชอบทำขนมด้วยใช่ไหมคะ เวลาเลอะเทอะเวลาอะไรอย่างเงี้ยน้องเนยใช้อะไรเช็ดลูก
เสื้อ
ใช้เสื้อเรา
ผ้ากันเปื้อนเหรอ
ผ้ากันเปื้อน หนูไม่ได้เอา MamyPoko ไปเช็ดใช่ไหม
เฮ้ย
เพราะเขาซึมซับน้ำดีนะคะเอาไม่ให้พูด
ไม่ให้
ห้ามออก
มีบ้างมีบ้าง เออ
อ๋อ
น้องเนยบอกว่าไม่ไหวแล้วอ้าววันนี้ลุคของเรามาตีมในชุดนักเรียนนะคะ น้องเนยใช่ไหมคะ เอออยากจะบอกอะไรไหมเพราะวันนี้ได้เจอเพื่อนใหม่ด้วยโปโคจัง น่ารักมากโปโคจังคือพูดไม่หยุดเลย น้องเนยแบบแฟตมากก็คือน้องเนยไม่ได้พูดเลยใช่ไหมโปโคจังพูดอย่างเดียวตอนนี้น้องเนยหูดับไปแล้ว เออ ได้ไหมคะเอออ่ะฝากนิดนึงแล้วกันฝากเลยลูกสำหรับพรีเซนเตอร์คนใหม่ของ MamyPoko ฝากไว้ด้วยนะคะ อยู่ในอ้อมอกอ้อมใจมัมหมี่ทั้งหลาย เพราะว่ายืดหยุ่นง่ายสวมใส่สบาย
สวมใส่
สวยด้วย น่ารักเหมือนน้องเนยเลย ถ้าลูกคนไหนใส่ก็น่ารักเหมือนน้องเนยค่ะ